เลยพี่ค่ะองค์หญิง คนอะไรไม่รู้สวยเหลือเกิน สู้ๆพี่ค่ะองค์หญิง
การทำการแสดงมีอีกนานครับคืนนี้พี่น้อง พร้อมด้วย
เก่งมากเลยพี่ค่ะ
น้องปางหรือพระเอกยอดรักเหล็กราบครับศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน เอาเฮ้
สู้ๆพี่ค่ะองค์หญิง เก่งมากพี่ค่ะทั้งสองพระองค์ท่าน
เก่งมากน้องพี่ ไม่สม
พิลม ระดมทัพ นพรัตน์กำกับกองทัพหน้า เราทหารต่างโห นำโยธา นำหน้ายืนยง โบกธง ปลิว
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับว่าไปกับน้องปอย จากนี้ชมบทบาทจากเพลงน้องตัว หรือว่าน้องรุ่งรุโนไทยครับ ทั้งสองตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่ นาฏศิลป์จังหวัดอ่างทองครับเนี่ย อยู่มาหลายปีแล้วก็ยังไม่ผ่านเลยครับเนี่ย มาใกล้แล้วนะอย่ามัวลำกันอยู่นะเดี๋ยวจะเสียเปรียบ สำหรับพี่น้องชาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีครับ สิบห้า สิบหก นี้นะครับวัดดอนใต้ วัดหลวงพ่อมุ้ยนะครับ พบกัน สองคืน และคืนวันที่สิบแปดพี่น้องมาจากประทุมราชหลุมแก้วนะครับ ตรงกับวันเกิดน้ำเพชรเลยนะครับมีโอกาสก็ไปเป็นกำลังใจกันครับที่ วัด หน้าไม้ และสิบเก้า ยี่สิบซอย